ภาพของเมืองที่เงียบสงบ ผู้คนอยู่อย่างเป็นมิตร ยังมีประเพณีวัฒนธรรมที่ยึดโยงกับความเชื่อความศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาอย่างไม่เสื่อมคลาย แต่ความเงียบสงบ ภาพใสน้ำโขงที่ไหลเอื่อย ให้ได้เก็บความซึมซับ เพียงช่วงสั้นๆทุกเช้าของวันเท่านั้น ไม่นาน ความวุ่นวายของเมือง ผู้คนที่รีบเร่งการทำงาน เพื่อสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับเมืองแห่งนี้ ก็กำลังเกิดขึ้น มุกดาหาร จังหวัดเล็กๆทางภาคอีสาน ถูกยกระดับเป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ เชื่อมสู่ประเทศภูมิภาคลุ่มน้ำโขง เป็นประตูสู่อินโดจีน ถนนหลายสาย ผู้คนมากมาย เริ่มหลั่งไหลเข้ามาที่นี่ และตามมาด้วยปัญหาที่หลากหลาย และซับซ้อนมิติทางสังคม มุกดาหาร วันนี้กำลังเปลี่ยนโฉมหน้าไปอย่างสิ้นเชิง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดมุกดาหาร จึงมีหน้าที่ วางแผน อำนวยการ ประสานงาน บูรณาการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เสริมสร้างให้ประชาชนตระหนักในหน้าที่ที่ต้องพิทักษ์รักษาไว้ ซึ่งชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ สร้างความรักความสามัคคีของคนในชาติ ส่งเสริมให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาต่างๆที่กระทบต่อความมั่นคงภายในราชอาณาจักร และความสงบเรียบร้อยของสังคม ดำเนินงานด้านมวลชน เพื่อเสริมสร้างชุมชนเข้มแข็ง และดำเนินกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชน สังคมและประเทศชาติ และดำเนินการอื่นๆที่เกี่ยวข้องตามที่ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในมอบหมายในพื้นที่จังหวัด
คือกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในเนี่ยไม่ใช่หน่วยทหารนะครับ เป็นการรวมทุกส่วนราชการนะครับ มีทั้งพลเรือนตำรวจทหาร ในการดำเนินการ เพื่อรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนะครับ แล้วก็ช่วยเหลือประชาชน โดยเฉพาะงานช่วยเหลือประชาชนเป็นงานหลัก ที่เราจะต้องดำเนินการให้เรียบร้อย อย่างเช่นโครงการอาหารกลางวันเนี่ยเราก็ได้รับงบประมาณจากศูนย์การประสานการปฏิบัติที่1ในการให้งบประมาณมา เพื่อช่วยเหลือนะครับดำเนินงานตามโครงการที่รับมอบ
แม้ภารกิจหลักจะเน้นช่วยเหลือประชาชน แต่ความมั่นคงภายในที่เป็นภัยหลากหลายรูปแบบเข้ามาคุกคาม กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดมุกดาหาร จึงยังต้องเฝ้าระวังปัญหาความมั่นคงทางทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ มีการบูรณาการร่วมตรวจสอบการบุกรุกตัดไม้ทำลายป่าอย่างสม่ำเสมอ การปลูกจิตสำนึกเยาวชนรอบพื้นที่ป่า ในการร่วมปกป้องผืนป่าและทรัพยากรธรรมชาติ ตลอดจนการบูรณาการร่วมเฝ้าระวังพื้นที่แนวชายแดน ตลอดระยะทาง 72 กิโลเมตรที่ติดกับแม่น้ำโขง ไม่ให้มีการลักลอบเข้ามาก่อปัญหากระทบต่อความมั่นคงภายในจังหวัดมุกดาหารได้
ในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารเนี่ยเป็นพื้นที่ชายแดนนะครับ ในพื้นที่ของเราก็จะมีชุดควบคุมนะของ พลทหารราบกองพลทหารราบที่3นะครับ แล้วก็ หน่วยนรขของทหารเรือตำรวจน้ำนะครับ แล้วก็มีหน่วยข่าวต่างๆในพื้นที่นะที่เราจะบูรณาการในเรื่องนี้ ในการสกัดกั้น ยาเสพติดแรงงานต่างด้าวหรือสิ่งผิดกฎหมายต่างๆ เช่นการ ลักลอบ ขนของหนีภาษีอะไรต่างๆ สินค้าการเกษตรต่างๆนะครับ อันนี้เราบูรณาการทุกส่วน
ภารกิจด้านความมั่นคง ยังต้องควบคู่การพัฒนาคุณภาพชีวิต วันนี้คนในชุมชนกำลังเรียนรู้อดีต ผ่านประวัติศาสตร์จากฐานปฏิบัติการทางทหาร เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตร จากปราชญ์เพื่อความมั่นคง ทำให้คนในชุมชนมีความมั่นคงทางอาหาร การสร้างความมั่นคงทางสังคม ความมั่นคงทางเศรษฐกิจ ที่ยังคงต้องพัฒนาไปอย่างเส้นทางคู่ขนาน จังหวัดมุกดาหาร จึงจะสามารถพัฒนาก้าวไปข้างหน้า อย่างมั่นคง ยั่งยืน ตลอดไป